เรื่องน่ารู้เนปาลมีธงชาติไม่เหมือนใครในโลก ธงชาติทุกประเทศบนโลกจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่เนปาลกลับทำเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกันสองชั้น ดูเหมือนธงสองผืนเชื่อมกัน ธงนี้สื่อถึงหิมาลัยที่ฝังรากในประเทศ ถือเป็นธงชาติที่ยูนิคที่สุดในโลก และมีเทพธิดาเด็กมีชีวิตจริง ที่กาฐมาณฑุ เมืองหลวงของเนปาล จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกเลือกมาเป็นกุมารี หรือเทพธิดามีชีวิต คนจะเคารพบูชาเธอเหมือนเทพองค์จริง เด็กกุมารีต้องอยู่ในวังเล็ก เล็กห้ามออกมาใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป จนกว่าจะโตเป็นสาวแล้ว จึงเปลี่ยนตัวคนใหม่ ถนนที่ไม่มีชื่อบ้านที่ไม่มีเลข ในเนปาลหลายเมืองใหญ่ยังใช้ระบบบอกทางแบบโบราณ เช่น ตรงไปจนเจอต้นไทรใหญ่ เลี้ยวขวาไปอีก 109 เพราะถนนส่วนมากไม่มีชื่อ และบ้านก็ไม่มีเลข ทำให้การส่งพัสดุเป็นเรื่องยากมาก ต้องอาศัยความรู้พื้นที่หรือถามคนแถวนั้นแทน และกฎหมาย วันเสาร์คือวันหยุดเดียว ในบ้านเราเสาร์อาทิตย์หยุดใช่ไหม แต่เนปาลหยุดแค่วันเสาร์วันเดียว ส่วนวันอาทิตย์ต้องกลับไปทำงาน ถือเป็นประเทศไม่กี่แห่งในโลกที่ใช้ระบบนี้ และอีกสิ่งคือ ดินแดนแห่งยอดเขาเอเวอเรสต์ แม้หลายคนจะรู้ว่าเอเวอเรสต์คือภูเขาที่สูงที่สุดในโลก แต่สิ่งที่แปลกคือที่เนปาลทุกคนไม่ได้อยากปีนเอเวอเรสต์ เพราะสำหรับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ภูเขา มันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเป็นสนามท้าทายของนักปีนเขา